สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เรามี Balancing อยู่ 1 2 นะครับ 2 วันตรงนี้ เมื่อวานนี้ตลาดพยายามที่จะ break down ลงมา แต่ว่าโฮอยู่ใต้ area breakdown ไม่ได้นะครับ ราคา back up กลับเข้าไปเทรดอยู่ใน Balancing กลายเป็น Balance มาแล้ว 3 วันนะครับ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น เพราะการที่ตลาดนั้นเบรกแล้วโฮอยู่ใต้ area breakdown ไม่ได้ มันมีสิทธิ์ที่จะกลายเป็น fail breakdown pattern นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะยังมี daily เป็น balance อยู่ แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าถ้านี่คือ fail breakdown pattern โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเริ่มเบรกขึ้นไปเหนือ pre market resistance 00411 ถึง 00503 ก็จะ confirm ได้ในระดับสูงนะครับว่าเป็น fail breakdown pattern ซึ่งเป็น bullish pattern target ของ fail breakdown pattern คือ balancing high นะครับ ก็คือที่ initial resistance zone เลย 01071 ถึง 01215 แต่เราจะ confirm fail breakdown pattern นะครับจำเป็นต้อง hold อยู่เหนือ initial support 99809 ถึง 00008 ถ้าหากว่าราคานั้นกลับลงมาแล้วเบรกลงมาใต้ initial support fail breakdown pattern จะจบไปนะครับ จะไม่ใช่ แล้วก็จะมีสิทธิ์สูงที่วันต่อไปจะกลายเป็น one time framing down ใน daily time frame ด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า daily ยังเป็น balance อยู่ แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่านี่อาจจะกลายเป็น fail breakdown pattern ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro ปอนด์ดอลลาร์เองก็ไม่ต่างกันนะครับ เพราะเรามี balancing 6 วัน ราคาพยายามเบรกลงไป แต่เบรกลงไปไม่ได้ back up กลับขึ้นมาแล้วโฮอยู่เหนือขอบล่างของ balancing area 6 วันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ยังเป็น 5 วันอยู่นะครับ ตอนนี้กลายเป็น 6 วันแล้ว เพราะฉะนั้น area สำคัญนะครับสำหรับวันนี้คือ initial support ตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือ initial support อาจจะกลายเป็น fail breakdown pattern ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเริ่มเบรกขึ้นไปเหนือ yesterday VPOC และ initial resistance zone 18747 ถึง 18838 นะครับ ซึ่งถ้าเป็น fail breakdown pattern จริง อย่างน้อยที่สุดราคาน่าจะขึ้นไปได้ถึง resistance zone 19515 ถึง 19668 แต่ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคาเริ่มกลับลงมาแล้วอยู่ใต้ initial support จะทำให้ daily นะครับกลายเป็น one time framing down ด้วย แล้วโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงไปอีกสู่ downside นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ สำหรับทองคำนะครับ เราจำเป็นต้องปรับ Market Structure หรือว่า Market Context ใหม่นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย Daily เป็น Balance แต่ว่า Market Context จริงๆ อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะปรับนิดนึง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง area ที่มันเป็น balancing นะครับ เราจะเห็นว่าพอเราปรับแล้วเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าสถานการณ์ใน short term daily เป็น one time framing down ปรับแก้นิดนึงนะครับ เป็น one time framing down เพราะฉะนั้นเนี่ย เท่ากับว่าเรามี one time framing down ทั้ง 3 time frame ซึ่ง seller full control market และตราบใดก็ตามนะครับ ที่ราคายังโฮอยู่ใต้ area breakdown ก็คือที่ initial resistance zone 1720.71 ถึง 1723.27 seller full control market แล้วมีโอกาสสูงที่จะ expand range ลงไปได้มากกว่านี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามี one time framing down ทั้ง 3 time frame short setup จึงปลอดภัยที่สุดณสถานการณ์ตอนนี้นะครับ จนกว่า one time framing down จะจบ แล้วตลาดกลับมาสู่ balancing phase เมื่อนั้นเราถึงจะมองหา long trade setup นะครับ โอเค นี่คือทองคำ Bitcoin balancing ต่อไปนะครับ เป็นวันที่ 30 แล้ว เมื่อคราวที่แล้ว balancing 30 วัน ราคาเบรกออกจาก balancing กลายเป็น downtrend มาสู่วันนี้นะครับ ราคามา balancing อยู่ที่ HVN พอดีเป๊ะนะครับ เรามี high volume node อยู่นี้ 20503 โดยประมาณ การที่ตลาดนั้นมาหยุดอยู่ตรงนี้ make sense ที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่า high volume node คือ value area ของตลาดณตอนนั้น เพราะฉะนั้นราคากับ value มาอยู่ที่เดียวกัน จึงเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องจับตาดูนะครับ move ต่อไปจะเป็น move ที่สำคัญ ถ้า character ในการ move away ออกจาก HVN ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง ถ้ามัน move ค่อนข้างเร็วและแรง พูดง่ายๆคือพุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุ่งขึ้นหรือพุ่งลง นั่นอาจจะเป็นทิศทางที่มันจะไปต่อไปในอนาคตนะครับ ใน short term ถ้าพุ่งลง มันก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปถึงขอบล่างของ balancing หรืออาจจะ break balancing ลงไปอีกก็ได้ แต่ถ้าพุ่งขึ้นนะครับ มันก็มีสิทธิ์สูงที่จะขึ้นไปถึงขอบบนของ balancing เพราะฉะนั้นต้องดู character ตรงนี้ว่ามันพุ่งขึ้นหรือว่าพุ่งลง หรือมันยังเป็นแบบเดิมอยู่ก็คือมันค่อยๆไป นะครับ ถ้าค่อยๆไปเนี่ย โอเค มันก็ยังจะติดอยู่ใน balancing นี้ต่อไป ซึ่งเราคงไม่รู้ว่ามันจะ balancing ไปนานขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้น character ในการ move away ออกจาก HVN เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูและน่าจะกำหนดทิศทางได้ใน short term นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ